ครับ เป็นคลิปปลายปี เป็นครั้งแรกที่ช่างเอาผ้ามาส่งในฤดูที่หลังการเก็บเกี่ยวแล้ว ก็เป็นผ้าย้อมสีธรรมชาติทั้งหมดเลย วันนี้มีมีสี่ชุด เออมีสี่มีสามชุดกับหนึ่งผืน อันนี้เป็นสองเมตรเรียกว่าหนึ่งผืนนะครับ เป็นทอยกดอกลายลูกแก้ว ลายลูกแก้ว ครับรู้กันแล้วว่าเป็นยังไงลายลูกแก้ว สีคราม ย้อมด้วยย้อมสีธรรมชาติด้วยคราม เลี้ยงครามเขียวนะครับ เป็นครามเขียวครามปลายๆ นะครับ ไม่ไม่เป็นครามที่ออกสีน้ำเงิน ดูเชิงล่ะ เป็นยังไงบ้าง ครับนี่เชิง หมายเลข เจ สองสี่ห้าสอง ย้อมสีธรรมชาติหมักครามนะครับ มีกลิ่นนะครับ ต้องบอกก่อน ต้องมีกลิ่น มีกลิ่นตึตึ มีกลิ่นตึตึคือกลิ่นที่เขาหมัก นะหมักคราม ฉะนั้นมันก็จะมีกลิ่นก็อย่าเพิ่งตกอกตกใจหรือว่า เหม็นนะครับ ของดีนะที่เรากินกันก็ บางสิ่งบางอย่างเหม็นนะครับ ก็ยังกินกันเลยใส่ใส่ส้มตำ อันนี้ก็เหมือนกันของดีผ้าหมักโคลนหมักโคหมักไม่ใช่หมักโคลนหมักโคลนหมักคามนั่นแหละครับ ต้องใช้คำพูดอย่างนี้ หมักโคลนหมักคามนั่นแหละครับ วิธีเดียวกันมีมี เชิง นะไม่มีหน้านางนะครับ มีแค่สองเมตร มีทั้งหมด สามชุดกับหนึ่งผืนคือผืนนี้ แต่สองเมตรนี่ไม่เป๊ะๆนะครับ อาจจะขาดบ้างเกินบ้าง ตามวิสัยของช่างพื้นบ้าน จะให้วัดเป๊ะๆไม่ได้ มาถูกถูกบังคับ ด้วยการตัด หนึ่งผืนหรือหนึ่งชุดเขาตัดครั้งหนึ่งมันก็กินเส้นยืนไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ฉะนั้นเขาต้องเฉลี่ยเอานะก็ก็เห็นใจกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ เป็นครั้งแรกของฤดูกาลนี้ของปีนี้ถือว่าเป็นเป็นปี เป็นต้นปีของของการส่งผ้าก็ได้ เป็นถือว่าเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว ของการส่งผ้าครั้งแรกของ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 ช่างที่นี่นะครับ ของช่างคนนี้ที่ส่งให้ร้านจองโฮ เออวันนี้ก็วันที่สิบกว่าละ ถามว่า เป็นยังไงบ้างราคา เดี๋ยวเราไปคุยกันใน คลิปที่สองครับ อีกพื้นหนึ่ง ในของชุดนี้ที่เข้ามาวันนี้ ซึ่งเป็นผ้าที่ย้อมด้วยสีธรรมชาติ ถ้าถามว่าย้อมด้วยอะไร มีคลาม มีครั่ง ถ้าเป็นสี ออกจากลักษณะด้านบนม่วงม่วง ก็เป็นคลาม ถ้าออกเป็นสีออกนวลนวลชมพูชมพูก็เป็นครั่ง ยกดอก อันนี้เรียกว่าดอกจัน นะครับไม่ใช่ดอกพริกไทยเพราะว่าดอกใหญ่ เห็นไหมครับดอกใหญ่อ่านี่เรียกดอกจัน ดอกมะยมอ่าเรียกกันนะแล้วแต่ใครจะเรียกช่างคนไหนจะเรียกเป็นลายระโยสเด็กก็คือกำแพงวังเขาว่านะครับแปลภาษาไทยแล้วผมไม่รู้ถูกหรือเปล่าก็อย่าเพิ่งว่ากันลุงชัยบางทีก็ปีนี้ก็ชักหลงหลงเลอะเลอะเหมือนกัน ระโยสเด็กก็คือคำที่เรียกในท้องถิ่น นะครับสวยไม่สวย ดูสิครับสวยไม่สวย สี่เมตร ไม่ตัดแบ่ง ขายยกชุดเลยครับสี่เมตร ราคา ถามว่าราคาเมื่อกี้ค้างก็ไว้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่ง ขึ้นไหมขึ้นครับ ก็เราอยู่เหนือการควบคุมจริงๆมันขึ้นมาเนี่ย ตั้งหลายเที่ยวแล้วเรื่องไหมนะ ไหมขาดตลาดแล้วก็ไหมก็จะขึ้นไหมขาดตลาดแล้วไหมก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้มาตลอด <coughs> ช่างก็ต้อง ต้องตามนั้น ค่าอุปกรณ์ค่าแรงนะค่าอะไรต่างๆขึ้นหมดแล้วฉะนั้นก็อย่าเพิ่งโกรธโทษกันอย่าเพิ่งว่ากันนะครับเพราะเงินเดือนก็จะขึ้นเหมือนกันนะ หมายเลข เจ สองสี่ห้าสาม ขึ้นเยอะไหมไม่เยอะหรอกครับนิดๆหน่อยๆเองตอนนี้อยู่ที่ลุงชัยขายอยู่ที่เป็นผ้าผ้าย้อมสีธรรมชาติที่ก็ ชุดนี้ก็ แปดพัน เก้าพันหกร้อย ตามราคาปกติของปีที่แล้ว นะครับ ถามว่าผ้าเป็นยังไง ผ้าคัดเกรด ไหม แท้ทอมือ กี่กระทบมือ ฉะนั้นเป็นผ้าที่ จัดได้ว่า ช่างก็ระดับนะครับช่างก็มีระดับผ้าทอออกมาแล้วก็อยู่ในขั้นขั้นที่รับ รับได้ในระดับที่ถือว่าเกรด A นะ คัดผ้ามาวันนี้มีมาห้าชุดสี่ชุดกับหนึ่งผืน แล้วก็ก็ได้เพียงแค่แค่สามชุดอีกอีกชุดหนึ่ง ไม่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 ชอบก็เลยไม่ไม่รับกัน นะครับเห็นไหมครับมีเชิงมีอะไรสี่เมตรนะครับ ราคาก็บอกไปแล้วหมายเลขก็บอกไปแล้ว เอ่อเป็นย้อมสีธรรมชาติอันนี้เป็นสีเอ่อเป็นสีข้าง นะครับสีข้าง ออกเทาๆนะออกเทาๆสนใจรีบติดต่อเข้ามา นี่เป็นผ้าชุดแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของฤดูกาลแรก อันนี้มาปีนี้ฟลุกยังไงไม่รู้เข้ามาธุระเขาเลยเอามาฝากเขาเลยเอามาให้ที่ร้านก่อนไม่งั้นกว่าผมจะได้นู่นเดือนสองนู่นเดือนสามนู่นกว่าผมจะได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันชุดต่อไปเป็น ปากกาต๊อบก็คือดอกมะเขือเราไปดูกันสิว่ามันจะสวยมันจะงามกันขนาดไหน พื้นต่อไปก็เป็นย้อมด้วยสีธรรมชาติที่เรียกว่าลาย ดอกมะเขือนะครับปากกาต๊อบ ปากกาต๊อบ ดอกมะเขือ ดูสิ สวยไหม อันนี้เป็นสี ออก สีนวลนวลนะครับสีเทา สีคลั่งนะมันออกเป็นนวลนวลเวลามันเหลือบนะครับ ดูเชิงสิครับ สี่เมตรเหมือนกัน สี่เมตร ชุดนี้ เก้าพันหกร้อย ราคาเดิมเลยตั้งแต่ดั้งเดิมเลย สี รู้แล้วลายรู้แล้วฝีมือบอกไปแล้ว ก็ หมายเลขที่ติดต่อ ศูนย์ แปด หก สี่ หก แปด หก เก้า ศูนย์ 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 แปด แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก เป็น ไอ ดี ไลน์ หลายๆคนรู้แล้ว นะครับเข้าไปดูในคลิปใจเย็นๆใจร่มๆดูช้าๆนะครับดูช้าๆจะก็จะเห็น นะแล้วเป็นวันนี้เป็นวันแรกเหมือนกันที่ได้รับผ้าของปีของปีแรกเร็วกว่าเขาเพื่อน แล้วก็เป็นครั้งแรกที่อัดคลิปกลางคืน ผมก็ยังไม่รู้ว่าผลมันจะออกมายังไงนะครับ สีลักษณะของของการถ่ายของการ ที่ที่กล้องรับแสงได้รับผ้าได้เป็นยังไงก็ค่อยว่ากันแต่คิดว่าตรงเท่าที่ผมดูหน้าจอนะตรง เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่า ผืนต่อไปเป็นสี อันนี้เป็นสีอะไรสีเทา นะครับเทา เทาคลั่ง ผืนต่อไปเป็นสีขี้เถ้าเทาขี้เถ้า สวยไม่สวยลายเดียวกันแต่คนละสีมันก็ดูดูแผลงๆไปนะครับอันนี้สี่เมตรเหมือนกันนะครับใครสนใจผ้า ย้อมสีธรรมชาติไหมแท้ทอมือรีบติดต่อเข้ามาครับเราไปดูกันที่ผืนที่ ต่อไปว่าสวยไม่สวยสีเทาคลั่งเอ้ยเทาขี้เถ้า อีกชิ้นอีกชุดหนึ่งนะครับในคลิปนี้เป็นผืนที่เป็นชุดเป็นชุดสุดท้ายละของคลิปนี้ ก็เป็นสีเทา ขี้เถ้านะครับเทาขี้เถ้าออกลักษณะนี้นั้นแต่เป็นลายเดียวกันกับ ผืนเมื่อที่ผ่านมา ก็คือ ปากกาตรอบดอกมะเขือนะครับลายเดียวกันแต่ว่าสีไม่เหมือนกันเชิงอะไรเหมือนกันแต่ว่าการทอการทอ คนคนเดียวกันแต่ สีเท่านั้นเองที่ไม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 ่เหมือนกัน ก็ หวังว่าปีใหม่นี้ นะครับทุกคนจะมี บุญมาบุญมาวาสนาส่งถูกหวยรวยลอตเตอรี่ ถูกหวยรวยลอตเตอรี่กันใครซื้อแล้วแต่บุญใครบุญมันนะ บุญใครบุญมันก็ขอให้ทุกคนมี อำนวยอำนวยโชคอำนวยชัยนะครับหวังสิ่งใดก็ให้สำเร็จทุกประการละกันสำหรับท่านที่ได้ติดตามลุงชัยมาแล้วก็เพิ่งได้มาพบมาเจอมาเจอนะครับและติดติดต่อติดซื้อขายกันนะครับก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับปีที่ผ่านมานะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงเพราะว่าผ้าชุดนี้เป็นผ้าชุดแรกถือได้ว่าเป็นผ้าชุดแรกของปีหกเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจากนั้นก็เลยขอบคุณสำหรับปีหกสิบหกที่ผ่านมาสำหรับทุกท่านนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ